ใครคือยอนอู สาวที่ตกเป็นข่าวเดทกับอีมินโฮล่าสุดนะครับ โดยเมื่อวานนี้นะถือเป็นกระแสที่ทำเอาสาวๆทั่วเอเชียนะน้ำตาตกเบาๆกันเลยทีเดียว เมื่อดิสแพทนะเจ้าเก่าเจ้าเดิมออกมาแฉแหลกนะภาพแอบถ่ายกล่าวหาว่าพระเอกหนุ่มอีมินโฮนะและสาวสวยยอนอูไอดอลสาวอดีตสมาชิกวงโมโมแลนด์นะกำลังคบหาดูใจกันอยู่ โดยเปิดภาพที่ขนาดอีมินโฮเนี่ยไปรับยอนอูขึ้นรถไปด้วยกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ต่อมาทางต้นสังกัดของอีมินโฮเนี่ยก็ออกมาปฏิเสธข่าวนี้ และยืนยันว่าทั้งคู่เป็นแค่คนรู้จักกันเท่านั้น พร้อมกับชี้แจงเกี่ยวกับรูปถ่ายว่าไม่ได้มีแค่พวกเขาสองคนเท่านั้น ยังมีเพื่อนคนอื่นๆอยู่ด้วยกัน ในตอนนั้นด้วยนะ และนี่ไม่ใช่ภาพถ่ายของการออกเดทนะครับ เอาเป็นว่านะครับสื่ออย่าง Dispatch ออกมาทีไรก็เป็นกระแสได้ตลอดเลย และทางต้นสังกัดเนี่ยก็ออกมาบอกแล้วว่าไม่มีอะไรกันแค่เป็นคนรู้จักกันเท่านั้น สรุปนะครับก็รอกันไปจะมีข่าวคืบหน้าเพิ่มเติมหรือเปล่า แต่ก็มีชาวเน็ตมาให้ความเห็นว่าไม่แปลกหรอกที่อีมินโฮเนี่ยจะออกเดทกับสาวสักคนเพราะว่าเจ้าตัวนั้นก็ถึงวัยอันสมควรที่จะมีแฟนได้แล้วนะ แต่ถ้าเป็น เอฟ ซี ก็คงรับได้ไม่น่ามีปัญหานะครับ เอาเป็นว่าก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตบางส่วนละกันนะ หลังจากเรื่องนี้นะครับตกเป็นข่าวนะครับก็ทำให้ชื่อของยอนอูนะกลายไปที่สนใจของชาวเน็ตขึ้นมาทันที โดยล่าสุดนะครับคำค้นหาว่ายอนอู ชื่อของเธอนะครับถึงกับติดคำค้นหาอันดับหนึ่งของ Google Trend ประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับสำหรับประวัติของสาวยอนอูนะเกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ตอนนี้เธออายุ ยี่สิบห้า ปี เข้าสู่วงการบันเทิงจากการเข้าแข่งขันในรายการ Reality Finding Momoland ของ Mnet เพื่อเลือกสมาชิกของ Momoland นะเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ของค่าย เอ็ม แอล ดี Entertainment และเปิดตัวเป็นสมาชิกวง Momoland ก่อนที่ต่อมานะ เธอจะตัดสินใจถอนตัวออกจากวงเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ